ธนู compound นะครับในปัจจุบันก็มีหลายยี่ห้อหลายรูปแบบครับแต่แบบหนึ่งที่หลายๆคนก็อาจจะชอบกันก็คือเขาเรียกคันธนู compound แบบที่เรียกว่าคันธนูแบบ target หรือว่าคันธนูแบบที่ใช้ยิงเป้าการแข่งขันนะครับคันธนูลักษณะแบบนี้ก็คือจะเป็นคันธนูที่มีความยาวคันค่อนข้างยาวหน่อยนะครับเพื่อให้เราสามารถจะเล็งได้นิ่งครับเล็งได้นิ่งแล้วก็ยิงได้ง่าย คันธนูแบบ target ในปัจจุบันนะครับก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อมากครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูงครับจะเป็นคันระดับแข่งขันเลยราคาคันอาจจะ 40,000 50,000 บาท ราคาค่อนข้างสูงสำหรับใครที่ต้องการจะแบบเริ่มต้นกับคันธนูแบบนี้ก็อาจจะทำได้ยากหรือว่ามันแพงเกินไปนะครับในวันนี้ครับผมจะมาแนะนำให้รู้จักกับคันธนูอีกยี่ห้อหนึ่งครับที่ทำคันธนูแบบ target คันธนูสำหรับการแข่งขันในราคาระดับกลางๆครับระดับประมาณ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับเป็นถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากสำหรับคุณภาพแบบนี้นะครับตัวนี้นะครับคือคันธนูจาก Booster ครับ Booster เนี่ยเป็นบริษัทของอิตาลีนะครับที่เป็นจริงๆแล้วตัวบริษัทใหญ่ของ Booster เนี่ยมีชื่อว่า Bignami นะครับเป็นบริษัทที่ ขายส่งอุปกรณ์ธนูทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็ Booster เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เขาทำขึ้นมานะครับตัวแบรนด์เนี่ยเป็นของอิตาลีนะครับแล้วก็โรงงานที่ผลิตเนี่ยอยู่ในจีน แต่ว่าเป็นคันธนูที่มีคุณภาพดีมากเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับการรับประกันด้วยถึง 2 ปีเลย ซึ่งคันธนูของ Booster นะครับที่เป็นคันแบบแข่งขันคันแบบ Target แบบนี้จะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันครับที่วันนี้ผมเอามาให้ดูนะครับก็คืออย่างทางซ้ายตัวนี้คันเล็กตัวนี้นะครับคือรุ่น XT 36.1 ก็คือตามชื่อมันเลยนะครับความยาวคันอยู่ที่ 36 นิ้วนะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคันใหญ่ขึ้นมาตัวนี้คือ XT 38.1 จะเป็นคันที่ยาวขึ้นมาครับ คันธนู 2 รุ่นนี้ของ Booster นะครับก็อารมณ์เหมือนเป็นพี่น้องกันครับอันนี้เป็นน้องเล็กนะครับ36 นิ้ว แล้วก็ตัวพี่ใหญ่ตัวนี้ 38 นิ้ว ก็จะมีหลาย ๆ จุดบางอย่างที่คล้ายกันบางอย่างที่ต่างกันนะครับอย่างระบบรอกของ 2 คันนี้ก็จะคล้าย ๆ กันครับเป็นระบบรอกแบบเดียวกันที่สามารถจะปรับ draw length ได้กว้าง ปรับได้ง่ายนะครับก็คือสามารถจะ set up ให้ใครใช้ยิงก็ได้ ระบบ limb ก็เป็นแบบ split limb นะครับเป็นตัว limb 2 ชิ้นแยกกัน 2 ฝั่งแบบนี้ ให้ความแข็งแรงให้ speed ลูกที่ดีนะครับ สามารถจะ set up คันได้ตามความต้องการของเราเลย ตัวด้ามตัวคันนะครับจะเป็นอลูมิเนียม CNC ทั้งคู่นะครับทำสีแบบ anodize มีหลากหลายสีให้เลือกเลยครับ สีสันสวยๆทั้งนั้นเลย อย่างมีสีฟ้า สีดำ สีแดง สีส้ม มีให้เลือกหลายสีมาก ก็เหมาะสำหรับใครที่ต้องการ set up คันสำหรับการยิง target นะครับสำหรับการแข่งขัน สำหรับตัวคันเล็กตัวนี้นะครับตัว XT 36.1 ตัวนี้ข้อดีของมันคือเป็นคันที่มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับน้ำหนักตัวคันมันอยู่ประมาณ 1,950 กรัมเกือบ2กิโลก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างเบานะครับถ้าเทียบสำหรับคันธนู compound แล้วก็เราสามารถจะปรับระยะดึงได้ช่วงกว้างเลยครับ 25 นิ้วครึ่งถึง 28 นิ้วครึ่งนะครับ ปรับได้ทีละครึ่งนิ้ว ปรับละเอียดได้ตามความต้องการ ระยะนี้ก็ค่อนข้างครอบคลุมแล้วครับสำหรับคนตัวเล็กถึงคนตัวใหญ่เลย แล้วก็ถ้าสมมติใครที่ draw length เกิน 28 ครึ่งเราสามารถสั่งเป็นรอกเบอร์ 2 มันจะเป็น 27 ครึ่งถึง 30 นิ้วครึ่ง มาใช้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวไซส์รอกเบอร์1เนี่ยก็ถึง 28 นิ้วครึ่งนี่ก็ค่อนข้างครอบคลุมแล้วนะครับ น้ำหนักปอนด์ก็สามารถปรับได้ครับ หนักสุดที่ 60 ปอนด์ผ่อนออกมาสเปคเนี่ยมันคือ 45-60 แต่เท่าที่ผมลองเล่นดูเราสามารถผ่อนได้เบากว่านั้นครับ ลงไปได้ถึงประมาณ 40 ปอนด์ได้เลย ก็คือเด็กๆ หรือว่าผู้หญิงก็สามารถใช้คันนี้ได้นะครับ ตัวคันตัวนี้นะครับผมว่าอีกจุดหนึ่งก็คือจุดเด่นของมันก็คือลักษณะของตัวคันที่เราสามารถจะใส่อุปกรณ์อย่างอื่น set up เหมือนคันแข่งขันระดับ top ได้เลยนะครับใส่ strap ใส่ศูนย์ใส่ rest ได้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีจุดเด่นตรงที่เราสามารถจะปรับตัว cable slide ตรงนี้สามารถจะเลื่อนได้นะครับปรับตำแหน่งที่เราต้องการได้ในตำแหน่งที่เราให้รู้สึกว่ามีแรงบิดแรง torque เวลาเราดึงเนี่ยมันดึงได้ลื่นที่สุดเราสามารถจะเลื่อนตัวตำแหน่งตรงนี้ได้นะครับโอเคคราวนี้เดี๋ยวลองยิงคันตรงนี้ดู ระบบรอกก็คือดึงได้ง่ายนะครับคือดึงมาจังหวะดึงไม่ได้หนักไม่ได้วอลมันไม่ได้หนักมากจังหวะดึงสบายๆนะครับจังหวะสุดแล้วก็ผ่อนออกมา let off มัน 75% นะครับแล้วก็ยิงนุ่มๆสบายๆเลย ตำแหน่งวอลสุดท้ายอาจจะไม่แน่นไม่ได้ตึงเหมือนพวกคันระดับท็อประดับแข่งขันนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้เราสามารถจะดึงได้ง่ายครับดึงมาสุดแล้วมันจะเป็นตัวลักษณะของ string stop ที่มันมาชนกับตัวสายเบรกเอาไว้ดึงมาในระยะสุดนะครับซึ่งก็ทำให้เราสามารถจะยิงได้ง่ายครับไม่ได้ใช้แรงเยอะไม่ได้ต้องออกแรงตึงมากขนาดเหมือนพวกคันรุ่นท็อปคันแข่งที่มันจะวอลสุดท้ายมันจะค่อนข้างแน่นอันนี้ก็ยิงสบายๆครับ ขยับมาที่ตัวพี่ใหญ่นะครับตัวนี้คือ XT 38.1 นะครับลักษณะของตัวคันน้ำหนักคันจะหนักกว่าพอสมควรครับตัวนี้มันจะอยู่ประมาณ2โล2 2โล3ละจะหนักขึ้นมาอีกนะครับ ตัว cable guard แล้วก็ cable slide ของตัว XT 38.1 มันจะปรับได้2แกนเลยนะครับคือเราสามารถจะเลื่อน ซ้ายขวาได้นะฮะเดียวกันตัวแกนตรงนี้ก็สามารถจะหมุน แนวหมุนมุมได้นะครับก็คือสามารถจะเซตได้ละเอียดเลยว่าเราต้องการให้ตำแหน่งของตัว cable guard cable slide อยู่ในแนวไหนที่เวลาเราดึงไปเรารู้สึกว่ามัน smooth ที่สุดครับ คราวนี้เดี๋ยวลองยิงตัว 38.1 กันนะครับ ระบบรอกแบบคล้ายๆตัวเมื่อกี้นะครับยิงสบายนะครับแต่ว่าน้ำหนักคัน balance คันตัวนี้จะค่อนข้างหนักมันจะ balance หนักขึ้นไปข้างบนนิดนึงเราใส่กับ strap ก็ต้องเซตน้ำหนักที่มากกว่านะครับแล้วก็ตัวยิงไปตรงนี้ทั้ง2รุ่นผมว่ามันยิงได้นุ่มมากนะครับคือเงียบมากแรงสั่นสะเทือนที่คันเพราะตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ stabilizer เลยนะครับยิงไปก็นุ่มมากคันเบามากเงียบมากนะครับ feeling ถ้าเทียบกับราคาแล้วผมว่าตัวนี้คุ้มมากทั้ง2ตัวเลยนะครับ ยิงง่ายมากราคาก็ดีมาก ก็ได้ลองไปแล้ว 2 คันตัวนี้นะครับสำหรับตัวคัน Compound ของ Booster XT 36.1 แล้วก็ XT 38.1 ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะครับถือว่ามันเป็นคันที่คุณภาพคุ้มค่ากับราคามากนะครับเป็นคันแบบ Target คันค่อนยาวเล็งได้นิ่งยิงสบายระบบรอกอะไรก็ set up ได้ง่ายนะครับถ้าใครต้องการคันที่แบบน้ำหนักเบาหน่อยนะครับแล้วก็สามารถจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือว่าผู้ชายที่ต้องการแบบคันราคาไม่สูงมากแบบตัวนี้ก็ 36.1 นะครับถ้าใครต้องการเน้นเรื่องความแม่นยำความนิ่งเวลาเล็งนะครับก็ขยับขึ้นมาเป็นตัว 38.1 ความยาวคันจะยาวขึ้นเล็งนิ่งขึ้น แต่น้ำหนักก็มากขึ้นนะครับ โดยรวมแล้วด้วยคุณภาพกับราคาตรงนี้ผมถือว่าคุ้มค่ามากนะครับสำหรับใครที่อยากได้คัน compound ที่เป็นลักษณะแบบ Target เอาไปใช้แข่งขันได้นะครับ สามารถยิงได้ง่ายนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นที่ราคาไม่แพงเลย ก็แนะนำเลยตัว Booster ตรงนี้ 2 รุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับการรับประกัน 2 ปีด้วย ถ้ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็เข้ามาที่ Archery ไทยได้ หรือว่าใครอยากลองตัวจริงนะครับ มาลอง setup มาลองยิงที่ Archery ไทยได้เลยครับ